จะสิ้นปีแล้วใครคือยูทูบเบอร์เกมเมอร์ไทยที่มีผู้ติดตามมากที่สุดประจำปี 2023 และคนคนนั้นจะคือใครกันนะ วันนี้ SPY ได้รวบรวมข้อมูลล่าสุดมาให้ดูแล้วแหละ งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 20 อันดับยูทูบเบอร์เกมเมอร์ที่สุดแห่งปี 2023 ใครกันนะที่มีผู้ติดตามมากที่สุด อันดับที่ 20 LovelyKids
ไม่ได้หรอกเอาของฉันมาจะห่วงของเลยนะเนี่ย
จาก YouTube ช่องเด็ก ปัจจุบันคือแนวละครสั้น ละครคุณธรรม ซึ่งช่องนี้ก็ทำช่องมาแล้วกว่า 8 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 6.81 ล้านคน
ถ้าผู้จัดการไม่ชอบ แล้วผู้จัดการจะมาเป็นผู้จัดการทำไมล่ะคะ
เอ๊ะ นี่เธอยอมฉันเหรอ
อันดับที่ 19 อูจุนไฮเอ็น เป็นช่องแนว Challenge ท้าทายพิสูจน์ทดลอง Entertain และไลฟ์สไตล์ ซึ่งช่องนี้ก็ทำช่อง YouTube มาแล้วกว่า 6 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 6.84 ล้านคน อันดับที่ 18 Epic Time
คือเราอ่ะได้ดูหนังสัปเหร่อแล้วผมอ่ะก็ติดต่อหาสัปเหร่อมาจริงๆว่าเราจะมาใช้ชีวิตกับเขาจริงๆ
เป็นช่องแนว Challenge พิสูจน์ทดลอง Entertain และไลฟ์สไตล์ ซึ่งช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วกว่า 7 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 7.03 ล้านคน
ผมถามว่าอย่างเตาถ่านอย่างเงี้ยศพใช้เวลาเผากี่วันฮะใช่
เผาสองประมาณ3 ชั่วโมง
อันดับที่ 17 PRIMKUNG
ทำไมโลกถึงร้อน ขยะค่ะ แล้วทำไมเธอตอบประยุทธ์
ก็ถูกแล้วนี่ฮะ
เป็นช่องแนวเกม Reaction Entertain แบบเฉียบๆทำช่องมาแล้วกว่า 10 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 7.17 ล้านคน
สำหรับคนที่ท้อรออีกนิดก็ตายแล้ว
อันดับที่ 16 The Inner Studio
เป่ากีลาตันเป่า ล่าสัตว์ ขาแตกขา
เป็นช่อง YouTube เพลงเต้นแนว Cover Dance ซึ่งช่องนี้ก็ทำช่องมาแล้วกว่า 6 ปีด้วยกัน ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 7.44 ล้านคน อันดับที่ 15 Lowgate
เมื่อไรที่เราขยับมันถึงจะนับเวลา แต่ถ้าเราไม่ขยับมันจะไม่นับ ซึ่งเกมนี้มันจะจับ
ช่องเกมและไลฟ์สไตล์ ซึ่งช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วกว่า 6 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 7.45 ล้านคน
มันเป็นบรรยากาศป่าแบบป่า แล้วก็เป็นมุม โอ้โห อะไรข้างหน้าวะนั่นน่ะ เฮ้ย
อันดับที่ 14 MNJ TV
เอาเลยครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ
เป็นช่องแนวเกมเมอร์และไลฟ์สไตล์ ซึ่งช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วกว่า 6 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 7.6 ล้านคน
เฮ้ย โดนเหลี่ยมไม่ให้ผมเหลี่ยมนะ
ทำไมเล่นเกมไม่มีความพร้อมเลยอะทำไมเล่นเกมไม่มีความ
อันดับที่ 13
เจจะแปน
เป็นช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับครอบครัว entertain ให้ความบันเทิง ไลฟ์สไตล์ และมีแนวละครสั้นอีกด้วย ซึ่งช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วกว่า 4 ปี มีผู้ติดตามกว่า 7.89 ล้านคน เรียกได้ว่าเติบโตไวมากๆ
อากาศสบายจังเลยนะ
อันดับที่ 12 Brianna Secret Club Thailand
ขอวัดความดันก่อนนะคะ โอเคค่ะ
เป็นเรื่องราวสนุกสนานของน้องเบรียนาและครอบครัวที่จะพาเที่ยวสอนทำ DIY กิจกรรมต่างๆ Challenge วิทยาศาสตร์ และคอนคุณธรรม ซึ่งช่องนี้ทำช่องมาแล้วกว่า 6 ปี ตั้งแต่หนูน้อยเบรียนายังเป็นสาวน้อย แต่ปัจจุบันก็โตขึ้นเป็นสาวสวยแล้วแหละ ซึ่งช่องนี้มีผู้ติดตามกว่า 7.91 ล้านคน
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อันดับที่ 11 CGGG
นี่คือ ID ปักธงที่ผมซื้อมาในราคา หลักแสน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นช่องเกมเมอร์และไลฟ์สไตล์ซึ่งช่องนี้ก็ทำช่องมาแล้วกว่า 7 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 8.06 ล้านคน
เรียบร้อย โอเคครับ เก็บไป2 kill
อันดับที่ 10 1412 Channel
แม่เทาเล่นเลยตาม step แม่เทาอะแม่เทาโดดร่มแล้ว โอ้ ว้าว
เร็ว
เป็นช่องเกมไลฟ์สไตล์ entertainment ที่ทำ YouTube มาแล้วกว่า 7 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 8.36 ล้านคน
แม่เทาระวังสายอ่ะ อุ้ยเฮ้ยอุ้ย โอ้ ยยังผิวตั้งโลยังผิว
อันดับที่ 9 Hot Locker
อุ้ยตกใจชุดโอ้โหกูนึกว่ายืนรออยู่ตรงนี้ชิบหาย No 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 no
เป็นช่องเกมยุคบุกเบิกของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งเจ้าของช่องนี้ก็สร้างมีมตำนานหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนั้นเจ้าของช่องอย่างพี่เอก Heartrocker เนี่ยร้องเพลงเพราะสุดๆ ไม่เชื่อลองฟังดู แม่ล้อเล่นนะครับลูกพี่ ซึ่งจริงๆ พี่เอกแกก็ร้องเพลงเพราะจริงๆแหละ และช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วมากกว่า 11 ปี ปัจจุบันผู้ติดตาม 8.67 ล้านคน
สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาแถลงเรื่องการปิดช่องนะครับ ทีนี้เนี่ยบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมถึงปิด เหตุผลหลักๆเลยก็คือผมเนี่ยเบื่อมากนะฮะกับการที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลย
อันดับที่ 8 HeHaa TV เป็นช่อง YouTube แนว entertain ให้ความบันเทิงและไลฟ์สไตล์ ซึ่งช่องนี้ทำ YouTube มาแล้วกว่า 11 ปี ผู้ติดตามกว่า 8.68 ล้านคน
ชิว ชิวแล้วค่อยๆเชิญนั่งครับค่อยๆเชิญนั่งครับ
อันดับที่ 7 พชพาซา
ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ยฮัลโหล ได้ยินอยู่นะ พี่เติ้ลพาน้องเล่นด้วยนะน้องเล่นไม่ค่อยเป็นพี่เติ้ลลงไหนพี่เติ้ล
เป็นช่องเกมที่ทำ YouTube มาแล้วกว่า 7 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 8.8 ล้านคน
โอเคนะพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมนะโอเค
ไม่มีสกอร์เลย
ไม่มีอะไรนะ
ผมยังไม่มีสกอร์
อันดับที่ 6 UDiEX2
ผมก็ยังเป็นลุงพลคนเดิมแหละ
ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรผมถือหน่อย
ขออนุญาตผมย่างถ่ายผมนะ
เป็นช่องเกมกับสโลแกนเท่ๆว่าผมยอมเป็นตัวตลกเพื่อให้พวกคุณมีความสุขซึ่งช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วกว่า 5 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 8.84 ล้านคน
เฮ้ย
โอ้แตก
ไป ต้องมีคนหนึ่งชุบแน่นอนนั่นไงชัดเจนแล้ว
อันดับที่ 5 SpriteDer SPD
เกมนี้ใครแพ้เท่ากับตายวันนี้ช่อง SPD ช่องแห่งการให้โนหนึ่งลักพาตัวยูทูบเบอร์กว่า
เป็นช่องแนว entertain ให้ความบันเทิง lifestyle challenge ซึ่งช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วกว่า 6 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 12.7 ล้านคน
แล้ววันนี้นะครับเราก็ชวนยูทูบเบอร์กว่า 60 ล้านกว่า sub เข้ามาร่วมแข่งขันในเกมนี้ครับประมาณ 50 กว่าคน
อันดับที่ 4 My Mate Nate
6คนนี้อ้างว่าตัวเองเป็นคนอีสานแต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวจริงอีก5คนโกหก
เป็นช่องแนว entertain ให้ความบันเทิงไลฟ์สไตล์และ challenge ซึ่งช่องนี้ก็ทำ YouTube มาแล้วก็ 8 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 13.8 ล้านคน
โค้ชนายเป็นอะไร คนแรกเงียบ คนที่สองพอเป็นผู้หญิง จบเลยโค้ชนาย
ก็มันเป็นจัง
อันดับที่ 3 Bie The Ska
สวัสดีครับผม Bie The Ska ไม่อยากให้มันยืดไม่อยากให้มันยาว
เป็นช่อง entertain ให้ความบันเทิงไลฟ์สไตล์และ challenge ซึ่งช่องของพี่บี้เนี่ยก็ทำ YouTube มาแล้วกว่า 15 ปี อีกหนึ่งช่องยุคบุกเบิกยูทูบเบอร์เลยก็ว่าได้ ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 14.3 ล้านคน
เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อ
อันดับที่ 2 Kaykai Salaider
หมอขอดูหน่อย รูปม้า
ช่องแนวไลฟ์สไตล์และมีการร้องเพลง cover ด้วย ซึ่งเจ้าของช่องก็ร้องเพลงเพราะสุดๆ ช่องนี้ทำ YouTube มาแล้วกว่า 7 ปี ปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า 16.6 ล้านคน
ไปกินล็อกไวเลอร์มาไงวะ หน้าอย่างกับหมาเลย
เนี่ย เพื่อนหนูไอ
อันดับที่ 1 เพื่อนๆทายถูกหรือเปล่า เป็นช่องแนวเกมของสาวแสนสวยอย่างพี่แป้ง ซึ่งพี่แป้งเองก็ทำช่อง YouTube มาแล้วกว่า 9 ปี ปัจจุบันก็กวาดฐานทัพแฟนคลับกว่า 18.2 ล้านคน แม่สุดยอดจริงๆ ต้องจุดพลุแล้วแหละ แล้วช่อง YouTube ช่องไหนคือขวัญใจของเพื่อนๆบ้าง อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ อาจจะเจอคนที่ชื่นชอบ YouTube ช่องเดียวกันก็ได้ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ